คุณผู้ชมรองแบงค์ที่หายตัวไป 13 วัน เป็นผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ตอนแรกเนี่ยตามหากันเลย เพราะหายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับรถเก๋งที่ใช้ประจำ
ครับ
ท้ายที่สุดเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมเป็นข่าวเศร้านะ พบแล้วทั้งรถทั้งคน แต่เป็นร่างที่ไร้ลมหายใจ เสียชีวิตผูกคอในรถเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดเนชั่นทันข่าวเช้าค่ะ
ไม่ว่าจะเจอความจริงแบบไหน เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ทิพยประกันภัยไม่เคยหยุดพัฒนา เพื่อให้คุณกล้าเผชิญกับทุกความจริงได้ตลอดไป จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ 72 ปี ทิพยประกันภัย
บิชชินเวเฟอร์